สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับ วันนี้จะพามาดูแนวทางการเล่น Crusader หรือว่า Paladin สายหอกคีครับ คือสายนี้นะครับ โดยรวมก็จะเป็นเหมือนแบบที่เราเห็นในจอตอนนี้เลย แบบเน้นหลบมอนได้ ตีไว ตีแรง มีคีผสม แล้วก็ค่อยๆเก็บมอนไปทีละตัวครับ ซึ่งข้อดีของสายนี้นะครับ ก็คือจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆ เพราะว่าเล่นง่ายด้วย แบบเราไม่ต้องใช้ skill อะไรให้ยุ่งยากซับซ้อน ไม่ต้องลากมอน ก็คือแบบค่อยๆตีทีละตัวชิวๆไปเงี้ยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ของเยอะด้วยครับ แบบเราเพิ่งมาหัดเล่นหรือว่าเพิ่งเล่นตัวแรกเนี่ยครับ ก็สามารถเล่นสายนี้ได้เหมือนกัน ส่วนข้อเสียนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสสามไปแล้วเนี่ย จะเริ่มเวลค่อนข้างช้าแล้วครับ เพราะว่าคลาสสามเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการลากมอนมาเป็นกลุ่ม แล้วก็ skill หมู่เก็บไปเงี้ยครับ ก็แน่นอนแหละว่าเราตีทีละตัวเนี่ยยังไงไม่ไวเท่าใช้ skill หมู่อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสมมติไม่ซีเรียสเรื่องเลเวลช้านะครับ แบบเน้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เห็นมีคนถามตอน stream บ่อยอยู่เหมือนกันว่าแบบ status เนี่ยไม่ได้ลงค่า luck เลย ทำไมมันมีคีบ่อยจัง ก็คือมันจะเป็นผลมาจาก buff ของ skill Spear Quicken ครับ buff นี้นะครับไม่ได้ช่วยให้เราตีเร็วขึ้นอย่างเดียว แต่ว่ามีเรื่องของการเพิ่มอัตราการเกิด critical แล้วก็ค่าฟรีหรือว่าค่าหลบหลีกด้วยครับ ก็อย่างที่เลเวลสิบนะครับ ก็จะได้คีมา สามสิบ แล้วก็ค่าฟรีอีก ยี่สิบ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ status skill ของสวมใส่กันต่อดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากเรื่องของการอัพ status ก่อนเลยละกันนะครับอย่างแรกนะครับ อยากจะบอกว่า status ที่เจโชว์อยู่ในจอตอนนี้เนี่ยอ้างอิงไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าตอนหลังๆมาเนี่ยเจเริ่มจะเปลี่ยนไปเป็นสายล่างแล้วครับ ก็เลยแบบอัพค่า Vit อัพค่า Int เพิ่มเติมขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบที่ตอนแรกอัพนะครับ แบบเริ่มจากเลเวลหนึ่งเลยเนี่ย ก็เริ่มเกมมานะครับ ตอนแรกเราอัพค่า Dex ก่อนเลย อัพทิ้งไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ ก็ได้ครับ ให้ตีมอนโดน เสร็จแล้วถ้าเกิดตอนหลังตีมอนเริ่มไม่ค่อยโดนนะครับ ก็ค่อยมาเพิ่มเติมทีหลัง พอได้ค่า Dex ยี่สิบถึงสามสิบ พอจะตีมอนโดนแล้วเนี่ย จากนั้นก็มาลงค่า AGI ก่อนครับ AGI ตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราหลบการโจมตีของ monster ได้ครับ รวมถึงตีเร็วขึ้นด้วย ซึ่งอันนี้จริงๆอัพมากน้อยก็แล้วแต่ว่าเราไปเก็บเลเวลกับมอนตัวไหนครับ ถ้าเกิดเป็นมอนที่ตีแม่นหน่อย ค่า AGI ก็ต้องสูงตามขึ้นมาครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรามีค่า Dex กับค่า AGI พอที่จะตีมอนโดนแล้วหลบมอนได้แล้วเนี่ย ก็ลง Strength เพิ่มครับ เพิ่มความแรงของการโจมตี ก็จะมีแค่นี้แหละครับคร่าวๆ พยายาม balance สามค่าครับ Dex AGI Strength ให้แบบว่าตีมอนโดนด้วย หลบมอนได้ด้วย แล้วก็ตีแรงด้วยส่วนค่า luck นะครับ อันนี้จริงๆก็อัพได้เหมือนกัน เพราะมันจะช่วยเพิ่มอัตราการเกิด critical ใช่ไหมครับ รวมถึงเพิ่ม damage นิดหน่อยด้วย แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำให้อัพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติในอนาคตเนี่ยเราอยากจะโยกไปเล่นสายอื่นนะครับ เช่นแบบเล่นสาย Overband เนี่ย ค่า luck มันก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดเราอยากได้ค่า critical มากขึ้นนะครับ จริงๆก็หาได้ไม่ยากครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก buff ต่างๆ ของสวมใส่ต่างๆ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ skill สำหรับ skill job แรกนะครับ ตัวที่สำคัญหน้าให้เต็มเนี่ย ก็จะมีอยู่ สาม ตัวครับก็คือจะมีตัวนี้นะครับ Increase เอช พี Recovery Bash แล้วก็ Endure ครับ Increase เอช พี Recovery นะครับ อันนี้จะเป็นสกิล Passive ครับ ก็คือจะทำให้เรา regen เลือดเร็วขึ้นด้วย แล้วก็เวลาใช้พวกของปั๊มเลือดเนี่ยครับ มันก็ได้เลือดมากขึ้น Ban นะครับ ก็เป็นสกิลโจมตีกายภาพเป้าเดี่ยวครับ ที่บอกว่าให้อัพเต็ม สิบ เนี่ย เพราะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อ damage ของสกิล Banishing Point ของเราด้วยครับ อันนั้นก็คือจะเป็นสกิล job สาม แล้วก็สุดท้ายนะครับ Endure นี้จะเป็นสกิล buff ครับทำให้เวลาเราโดนมอนโจมตีเนี่ย ตัวเราจะไม่กระตุกนะครับ รวมถึงได้ค่าป้องกันเวทเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ก็อันนี้จริงๆจะไม่อัพสิบก็ได้นะครับ แต่ว่าอัพสิบก็ดีครับ ระยะเวลามันก็นานขึ้น ส่วนถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นพวกสกิลทางเลือกครับ สกิลแรก Magnum Break อันนี้จะเป็นสกิลโจมตีหมู่ธาตุไฟครับ ก็ถ้าเกิดสมมติช่วงแรกใครอยากจะแบบลากมอนมาแล้วใช้สกิลหมู่เก็บเลเวลเนี่ย ก็อัพสกิลนี้ขึ้นมาเยอะได้เหมือนกัน Two Hand Sword Mastery นะครับ อันนี้เป็นสกิล passive อีกเหมือนกัน โจมตีแรงขึ้นนะครับ ถ้าใส่อาวุธประเภทดาบสองมือ ก็ตอนหลังจริงๆอาชีพเราเนี่ยใส่หอกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครอยากเก็บเลเวลตอนแรกๆง่ายๆเนี่ย ก็จะอัพสกิลนี้เพิ่มเติมไปก็ได้ ถัดมาตอนเป็น job สองนะครับ สกิลที่สำคัญที่แบบบังคับอัพจริงๆเนี่ย จะมีแค่สี่สกิลด้านบนเลยครับ จะเป็น สี่ ตัวนี้นะครับ สกิลแรกนะครับ Spear Mastery อันนี้ก็เป็นสกิล passive ครับ ใส่หอกแล้วโจมตีแรงขึ้น ก็แน่นอนว่าสกิลนี้ต้องอัพสิบนะครับ Spear Quicken นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิล buff ที่โชว์ไปตอนต้นคลิป ก็คือใส่หอกแล้วกด buff ตัวนี้เนี่ย ตีเร็วขึ้น ตีติดคริมากขึ้น หลบหลีก monster ง่ายขึ้น Pico Riding นะครับ ก็เป็นสกิล passive ครับทำให้เราสามารถขี่นกได้ ก็ขี่นกแล้วตัวละครเราจะเดินไวขึ้นครับ ส่วนสกิลนี้นะครับเป็น passive ตอนขี่นกที่ต้องอัพเต็มเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติไม่อัพเต็มนะครับ เวลาเราขี่นกอยู่เนี่ย ตัวละครเราจะโจมตีช้าลงครับ แต่พออัพเต็มเนี่ยก็จะกลายมาเป็น speed ปกติแล้ว ส่วนถัดมานะครับ Holy Cross อันนี้จะเป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวธาตุ Holy ที่ถือว่าแรงมากครับ เวลาเราใช้หอกสองมือ ก็สกิลนี้ส่วนตัวก็เชียร์ให้อัพเหมือนกันครับ เพราะว่าแรงมาก ใช้ช่วยเราเก็บเลเวลได้ เหมือนแบบเราก็ตีมอนไปชิวๆเนี่ยแหละครับ เวลามี เอช พี เนี่ยก็ใช้ Holy Cross ไม่มีก็ตีธรรมดาไปประมาณนี้ ส่วนสกิลอื่นนะครับ จริงๆก็แล้วแต่เราเลยครับ ก็อัพอันไหนก็ได้ครับที่เราอยากใช้ อย่างบางคนอาจจะไปอัพ Devotion ที่เป็นการรับ damage แทนเพื่อน ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าอย่างของเจก็จะไปอัพสองตัวนี้ครับ มี Auto Guard level สิบ Block Damage นะครับ เวลาใส่โล่ กับ Defender Aura นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Defender สิ จะเป็น Defending Aura นะครับ ก็คือการ damage จากการโจมตีระยะไกล แต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายนะครับ ทั้งสามสกิลที่พูดถึงมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ คือเหมือนแบบ point เราเหลือเงี้ยครับ แล้วก็ไปก็ได้ แต่ว่ายังไงก็เน้นตีมอนทีละตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็อาจจะไม่ได้แบบไปลากมอนไปแทงอะไรเท่าไหร่ ถัดมาข้อสามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ จริงๆ อย่างอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยมันจะมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ เราสามารถไปลองโมเองได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างแค่บางตัวแล้วกันครับ จะเป็นตัวที่ส่วนตัวเจรู้สึกว่าสามารถหาได้ไม่ยากครับ ราคาไม่แพง แต่ว่าเห็นผลค่อนข้างเยอะ ส่วนแรกนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นส่วนอาวุธครับ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยเห็นผลเยอะมาก damage ต่างกันเยอะมาก อาวุธนะครับจริงๆเราใส่หอกตัวไหนก็ได้ครับ ขอแค่เป็นหอกที่แบบ attack สูงๆแค่นี้ครับพอแล้ว ก็แบบจะใช้เป็นหอกปลาที่เกาะแมวก็ได้ หรือว่าตัวหอกทองก็ได้ ซึ่งส่วนตัวแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติไม่ได้กะจะตีหอกทองแบบเลเวลเยอะๆนะครับ ก็ใช้หอกปลาดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราลองคำนวณดูเนี่ยหอกทองต้องตีบวกเยอะระดับหนึ่งเลยครับกว่าจะแซงตัวหอกปลาได้ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับก็ใช้เงิน cash ก็จริง แต่ว่าก็ถูกมากเลยครับไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทเลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครไม่อยากใช้เงิน cash นะครับก็ใช้ตัว lance ก็ได้ครับตัวขวาสุด อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี เลยครับใช้เงินในเกมซื้อได้ตามเมืองต่างๆ อย่างเมืองพอนเทล่าก็มีขายอยู่ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเซต combo กันครับเสื้อกล้ามกางเกงใน อันนี้คือเวลาเราใส่คู่กันนะครับก็จะได้ค่า AGI เพิ่มมา ห้า ฟรีเพิ่มมา สิบ ซึ่งถือว่าเยอะพอตัวเลยนะครับ ที่สำคัญคือ สอง ตัวนี้เนี่ยถือว่าราคาถูกมากเลยครับ ก็คืออย่างราคาวันที่เจทำคลิปนะครับก็ สอง ชิ้นนี้เนี่ยรวมกันไม่ถึง หนึ่งร้อยเค เลย สุดท้ายประเภทที่สามนะครับก็จะเป็นการ์ดที่เกี่ยวข้องกับการ critical แบบเฉพาะทางครับ คือการ์ดพวกนี้เนี่ยน่าใช้สำหรับสายเราเพราะมันไม่ใช่การ์ดที่แบบว่าเป็น mainstream ที่แบบทุกสายทุกอาชีพต้องใช้เงี้ยครับดังนั้นราคาของพวกนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะถือว่าถูกมากเลยครับ ยิ่งแบบบางตัวนะครับถ้าเกิดเป็นตัวที่คนเขาไปเก็บเลเวลกันอยู่แล้วเนี่ยราคายิ่งถูกเลยครับเพราะว่าการ์ดมันเนี่ยจะหลุดออกมาค่อนข้างเยอะครับ อย่าง สาม ตัวในจอที่จะยกตัวอย่างมานะครับก็จะมีแบบเช่นโลวีนแม็กมาลิงแล้วก็ดูลาฮานสามตัวนี้การ์ดเกี่ยวข้องกับคริหมดเลยครับแถมแน่นอนว่าเป็นแบบเก็บเลเวลยอดนิยมด้วยใช่ไหมครับดังนั้นราคาก็ถูกมาก ตามที่เราเห็นในจอเลยครับแต่ละใบเนี่ยราคาไม่ถึงแสนเลยนะครับซึ่งคุณสมบัติของแต่ละตัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราไปเก็บเลเวลแบบตรงเงื่อนไขของมันพอดี อย่างแม็กมาลิงหรือว่าลิงไฟเนี่ยครับ attack เพิ่ม ห้า โจมตี monster ธาตุดินแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ critical บวก สิบห้า ถ้าโจมตี monster ประเภทสัตว์และพืช อย่างตอนเจเก็บเลเวลที่เกาะเต่าเนี่ยครับก็คือใช้ใบนี้ยาวๆเลยเพราะว่าสามารถใช้ตีได้ทุกตัว หรือว่าอย่างของโลวินก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับฟรีเพิ่ม ห้า ตีมอนธาตุน้ำแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คริเพิ่ม สิบห้า ครับเวลาสู้กับมอนประเภทปลา ก็จริงๆไม่ได้มีแค่ สาม ใบนี้นะครับมีอีกเพียบเลยเราก็ลองหาหาดูกันครับ ซึ่งถ้าเกิดบางคนสังเกตนิดนึงจะเห็นว่าโลวีนกับแม็กมาลิงเนี่ยครับมันใส่ส่วนผ้าคลุมใช่ไหมครับ แต่ว่าผ้าคลุมตอนแรกเนี่ยเรายังเจาะรูเสื้อกล้ามไม่ค่อยไหวใช่ไหมครับ ค่าเจาะเนี่ยค่อนข้างแพง ก็แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติเราหลบมอนได้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใส่เสื้อกล้ามเกงในก็ได้ครับ อาจจะเป็นเป็นแบบ hood slot ก็ได้ครับถูกๆแล้วก็ยัดการ์ดพวกนี้ไป ถัดมาข้อ สี่ นะครับ เรื่องของสถานที่เก็บเลเวล อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่เพิ่งมาลองเล่นเวอร์ชันนี้นะครับ ในตัว Cash Shop เนี่ยมันจะมีแหวน อี เอ็กซ์ พี ขายด้วยครับ แหวนที่ว่าก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบแหวนเช่าขายเงี้ยครับ ก็คือพอซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ได้ สิบห้า วัน ระหว่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไปตีมอนที่ประเภทตรงกับแหวนเนี่ย จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ใส่สองข้างก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราซื้อตัวแหวนที่ว่ามานะครับ ก็พยายามไปเก็บให้ตรงกับเผ่าที่เราซื้อมาละกัน แต่ว่าถ้าเกิดไม่ซื้อนะครับ ก็ไปเก็บเวลที่ไหนก็ได้ครับ ที่แบบตัวเราอยากไป เพราะว่าเหมือนแบบสายเราก็ค่อนข้างฟรีอยู่แล้วครับ จะมีก็แค่ระวังพวกมอนที่แบบตีแม่นๆไงครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้เราเปลืองยาปั๊มระดับหนึ่ง ส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างตอนที่เจไปเก็บเลเวลมาครับ เพราะว่าอย่างของเจเนี่ยตอนแรกซื้อตัวแหวนสัตว์มา ก็จะมีแบบไล่เป็นปิโกปิโกไล่เป็นแมวน้ำไปหนอนดิน ไปแกนปิโกแล้วก็ไปเกาะเต่าเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆอย่างสายเราซื้อเป็นแหวนตี undead ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ skill Holy Cross เนี่ยเข้าพวก undead แรงถูกไหมครับ ก็ถ้าเกิดเป็น undead เนี่ยก็เก็บประมาณในจอก็ได้ครับ ก็คือไปซอมบี้ Soldier Skeleton ต่อที่ Orc Zombie Evil Druid แล้วก็คนคุกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Crusader หรือว่า Paladin สายหอกคี Strength AGI ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
พวกเราก็พร้อมยืนหยัดไป กลมเกลียวไว้ให้เป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะเสียไปเท่าไร ไม่ว่ามีเรื่องใดประดังเข้ามา เราไม่หยุดไม่ท้อวิ่งไปอย่างพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.